ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับแหม่มอีกแล้วนะคะ กับช่องแหม่มตั้มแฟมิลี่ค่ะ วันนี้นะคะแหม่มมีเคล็ดลับในเรื่องการดูแลผิวพรรณมาฝากค่ะ เพื่อนๆคนไหนมีปัญหามั้งคะช่วงนี้อากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะคะ อากาศช่วงหนาวมากๆ ผิวแห้งทาครีมบำรุงยังไงเนี่ย ผิวก็ไม่สามารถที่จะทนทานกับความแห้งของอากาศได้เลย แหม่มมีสูตรวิธีการนะคะแบบว่าอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะมีอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะคะ ก็คืออันนี้เป็นโลชั่นที่เราทาปกติเลยนะคะโลชั่นที่เราทาปกติเลยเราจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ ใช้คู่กับวัสลีนนะคะ วัสลีนนะแบบว่าเพื่อนๆก็คงมีติดบ้านกันอยู่แล้วนะจ๊ะ ก็วิธีการของแหม่มนะคะในการใช้แหม่มจะใช้นี่นะคะ ก็ปั๊มครีมเลยค่ะมาใส่มือไว้นะจ๊ะ เห็นไหม แล้วแหม่มก็จะเอาวัสลีน นะคะ ก็ใช้มือนี่แหละ ก็แล้วแต่เรานะคะ อยากให้ความชุ่มชื่นมากชุ่มชื่นน้อยก็แปะ ผสมลงไปที่โลชั่นของเราเลยนะคะ แล้วก็ทา เราจะทาให้ดูที่ผิว อันนี้คือยังไม่ได้ทาครีมอะไรเลยนะ มันจะดูเห็นว่าแห้งไหม ไม่ได้ทาครีมเลยนะ แล้วมันก็จะทาไปที่ผิว คือแบบ เพื่อนๆจะรู้สึกมาว่า คือมันชุ่มชื่นแบบ คือชุ่มชื่นแบบไม่คันผิวอะเห็นได้ชัดเลย คือใช้สูตรนี้แล้วรู้สึกชอบเลยนะคะ ก็คือเราใช้ได้ทุกที่นะคะ ใช้สูตรเนี้ยคือตามตัวก็ได้ เพื่อนๆจะรู้สึกว่านอกจากที่ผิวมันจะไม่แห้งไม่แล้วไม่แห้งกร้านแล้วเนี่ยมันชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็ผิวเนี่ยจะรู้สึกว่านุ่ม รู้สึกว่ามันจะสัมผัสนุ่มด้วยนะคะ สูตรนี้ง่ายมากเลย สูตรนี้ง่ายมากเลยนะคะ นุ่มมากเลย สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่แบบโอ๊ยหาวิธีมาตั้งหลายวิธีแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันยังแบบไม่ตอบโจทย์เลยว่าใช้ครีมอะไรก็แล้ว ใช้ทำยังไงก็แล้ว มันทำไมผิวมันถึงแบบ ทาโลชั่นแป๊บเดียวออกไปนอกบ้านโอ้ลมเจอลมเจออะไรสักพักหนึ่งนะคะ ผิวรู้สึกว่าแตกแห้งแล้วก็คันยิบยิบยิบแล้วลองใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะแหม่มการันตีเลยคือสามารถอยู่ได้ทั้งวันเลยนะคะ ตั้งแต่เช้าจนเย็นไม่ต้องทาโลชั่นทาอะไรเพิ่มเลยนะ ใครสนใจสูตรนี้นะคะ ก็สามารถเอาไปทดลองทำดูกันได้นะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็ใครชอบวิดีโอนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องแหม่มตั้มแฟมิลี่ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ จะได้มีคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมาให้ชมกันอีกค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย